สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแวร์วูฟยูกินะคะวันนี้ก็จะมาเล่น
ใช่ไหม ทำนองแบบว่าตัดพ้อต่อว่าเพราะ
อาร์ โอ วี ให้ดูอีพีสอง
เขาก็มาให้สัมภาษณ์อยู่ใช่ไหมหลังเกิดเหตุได้สักสองวันอะไรเขามาให้สัมภาษณ์แล้วเขาก็บอกว่าเขาสัมภาษณ์เนี่ยคือไอ้พวก
โอเคเปิดหน้าแบบ จะเป็นคลิปแรกที่เล่นแล้วเปิดหน้านะคะ
มือปืนตีปืนอ่ะมันก็
เย้
หาว่าไอ้เนี่ยไป
สวัสดีค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเอ่อเริ่มกันเลยนะคะกับการ
ไปใส่พวกมันใช่ไหมเพราะเห็นกันอยู่แล้วพวกมันเนี่ยก็ผิดด้วย อ่ามันก็แก้ตัวบอกว่าเฮ้ยเราก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะให้การเราก็ไม่ได้บอกเลยนะว่ามีการยิงยิงพวก
อีกครั้ง ใครได้ออกช่องบอกด้วยนะ
ไปไปหา
ใครได้ออกช่องบ้าง
พี่เขาอะไรยังไงแล้วก็
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะเป็นเสียงข่าวพ่อกำลังดูข่าว
ยกปืนไปอะไรใช่ไหมแล้วพี่เขาเนี่ยก็ไล่ไล่ไอ้ไอ้คนตาย
เปิดเทล เล่นเทลอีกแล้ว
คนไข้ทั้งสองสามครั้งให้กลับไปมันก็เสือกไม่กลับแล้วพอมันมารับโทรศัพท์อีกทีใครโทรบอกมันแล้วมันก็กลับเข้าไปอีกรอบ
ฉันเล่นเทลอีกแล้วทุกคน ย้ายกล้องไปตรงไหนดีเอาตรงนี้มันบังอะ มันบังอะมันแบบมันก็บัง
แล้วมันอ่ะแล้วมันเสือกกลับไปตายเองอย่างเงี้ย
ช่างมันเดี๋ยวค่อยปิด
ถูกไหมมันก็มันก็บอกแล้วเรื่องเงินมันก็พูดแล้วเงินยี่สิบล้านเนี่ยใครเป็นคนไปแลกให้
ขอปิดก่อนนะครับ โอเค ปิด โอ้ยไม่มีใครไปเลนกลางเลยอะ
ก็ไอ้อูนี่ไง
อะ
อูนี่เป็นคนเอาเงินที่
ยืนยันเลยละกันทุกคน
เนี่ยหรือไอ้ไอ้
ไม่รีรอและลาลี
ไอ้ไอ้ปื้มเนี่ยเป็นคนเอาหรือเองอัพเงินจากใครมา
เดี๋ยวตัดไปเลยเดี๋ยวทุกคนรอนานนะคะ
ฮะใครรับเงินจากใครมายี่สิบล้าน
เดี๋ยวตัดฉากไปตอนอันนั้นก่อน
ใครอ่ะคนตายไหม
โอเคตัดมาตรงนี้
อ่ะแล้วคนตายไปเนี่ย
เธอคิดว่าบอท
โทรศัพท์เข้าเลย
ฉันคิดว่าบอทแน่นอน บอทบอทบอทตรงเนี้ยบอทชัวร์เนี่ยโล่ขาวยกได้อีกเนี่ย เนี่ยโล่ขาวโล่ขาว
อืม
โอเคปะ
มาเลยมาเลยโอ้โห
ก็ใช้ skin ดี skin เดิมนะ
ตายโอ้โหใครใครใครได้เดี๋ยวตรงไหนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โทรเข้ามานะครับ
ไม่มีใครไปเล่น เลนมังกร ไม่มีใครไปเลนมังกรเลยทุกคน เขามาหาเรากันหมดเลยอะ
เดี๋ยวส่งเองส่งให้เลยเจ็ดนาทีห้านะเอออ่ะเป็นไฟล์เดี๋ยวส่งให้เลยแล้วก็เอาเอาก็ให้ดูเอาเมื่อกี้คลิปเสียงใช่ไหมอ่าคลิปเสียงเอาคลิปอื่นบ้างอ่าคลิปอื่นนะ
อุ้ยเปิดก่อนนิดเดียว แต่คือเราสามเราจะกลัวทำไมเราไม่สาม
อ่าคลิปเสียงนะ
เราไม่สาม เสียงพูดอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะแต่คุณพ่ออยู่เนี่ย
อ่าเนี่ยเรื่องเรื่องเงินใช่ไหมนี่เงินนะเรื่องเงินใช่ไหมอ่า
คุณพ่อได้ยินนะคะ
อันนี้คลิปคลิปฉบับนี่อ่ะเนี่ยสี่คลิปอ่ะใช่ไหมสี่คลิป
เสียงอาจจะเบา
เล่นแต่มือถืออีกแล้ว
ที่เขามาปล่อยเมื่อเช้านะสี่คลิปเนี่ยนะอ่า
ไม่มีเลยได้อ่านหนังสือแล้วลูกครับ
นะสี่คลิป มันนั่งรถคันที่มัน
โอ้ my god เสียงดังจะมา
นั่งตัวมันนั่งในรถคันขนเงินเลย
เราจะต้องปรับ
ใช่แล้วขยับเนี่ยรถลูกน้องคุ้มกันอืมตัวมันนั่งรถคันนั้นเลย
ปรับ ปรับไม่ได้ เศร้าจังเลยปรับเสียงไม่ได้ วงเล็บเสียงค่ะ
แหมก็เขาก็ให้ภาพมาคุณก็
จะทำได้
คุณก็เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคุณเห็นไหมเนี่ย
น่าจะบอทชัวร์ทรงเนี่ย
มันมีไหมมีไหมนี่เงินไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นแบบนี้น่าจะบอทนะ
อย่างนี้ผมบอกว่ามันสดเพราะอะไรเขาให้ดูแต่ผมจะบอกธนาคารให้เลยว่าไปแลกธนาคารไหนวันที่
กลางอาณาเขตทำไมก่อน ถ้าเล่นหวยก็ตดด้วยนะถ้าเขาเล่นหัวแตก
เท่าไหร่ เพราะเงินแบงค์ร้อยอย่าลืมต่างจังหวัดนะ แบงค์ร้อยเป็นล้านนี่นะไม่ใช่แลกแบงค์เดียว และไม่ใช่ธนาคารเดียว
โล่อย่าตายไอ้โล่
ธนาคารเองเก่งขนาดไหนเองลบวงจรปิดทั้งถนนจังหวัดปราจีนได้เองไปลบคลิปในธนาคารด้วยเองมีปัญญาไหมถูกไหมเออแล้วเงินเนี่ยแล้วแล้วแล้วเส้นทางเส้นทาง เงินปั๊บเนี่ยไอ้รถคันเนี้ยมันออกปั๊บมันออกไปไหนอ่ะมันเอาเงินไปไว้ที่บ้านไหนเองไล่กล้องสิ
โอเค โอเคซื้อของละ
อันนี้เองอย่ากล้องเสียนะเออเดี๋ยวจะกล้องลัมมี่หมด
ตอนนี้นะคะก็
ดูไหมอ่ะ
ศัตรูเลนกลางยับเลย ส่วนเลนเอิม่
โธ คุณดูสินี่ส่งไปเขตอสนี่นะคุณเห็นสภาพก่อนไหมว่าอะไร
แป๊บนึงนะทุกคนมันเลนอะไรวะลืม เออช่างมันเราไม่เล่นดูเลน เราไม่ได้เล่นดูเลน
ที่สี่นะมันมันก่อนตอนนี้
คือตอนนี้เราจะดูเลนกลางกับเลนมังกรเป็นหลักนะคะ ที่รู้รู้ชื่อนะ
นะก็ไม่ได้เล่นละครได้ขนาดนั้นนะเออแล้วผมมาทำได้ขนาดนี้ก็ต้องเอาตุ๊กตาทองมาให้ผมมันของจริงทั้งนั้นมันไม่ต้องเล่นมากลีลาไม่ต้องเยอะแต่ต้องแหกปากโวยวายหน่อยยอมลงมาฟังไอ้น้องถูกไหมไอ้ตึกที่เดินขึ้นสมัยที่เดินขึ้นทุก
ก็คือ เขาเรียกเลนซ้ายบนแล้วกันเลนซ้ายบนใน map ทุกคนเห็นปะ
ทุกห้องห้องตรรองพตรผู้บัญชาการที่เดินทุกทั้งทุกชั้นตึกอ่ะเข้าใจไหมเออไม่เป็นไร
เออเพื่อนเราจะตีป้อมได้ละ เอ้ยมังกรเกิดแล้วไม่มีใครตีมังกรเลยอ่ะ
อันนี้ไม่เชิญลูกค้าเขาป้อนอะไรกินก็ไม่มีปัญหา
เทลไม่ได้เป็นป่า แต่เทลก็ตีมังกรได้เหมือนกันแต่เทลจะตายเว้ย
ไม่ถึงผบตรก็ลงมาแล้วยัง
จะตาย
ไม่มีหมดไอ้ที่บอกว่าเนี่ยมีคลิปเขาก็มาปล่อยว่า
อืมโอเค
ในห้องประชุมเนี่ยในห้องประชุมนะมีการพูดสนับสนุนการอะไรกันก็เหมือนคลิป
เกือบตายแล้วทุกคนเราเกือบตายแล้ว ประเด็นก็คือศัตรูที่เป็นบอท
ของดนายลงมา ไป
มั้ง
ดูไหม
ไม่มั่นใจว่าบอทหรือเปล่าแต่น่าจะบอทชัวร์ทุกคนส่งเนี้ยบอทชัวร์
ฮะ
ถ้าทุกคนเห็นตอน ต้นของคลิป
ก็ผมพูดว่าผมก็ได้ผมก็ได้จากสาวจอสาวโจเนี่ยสายมือปืนที่
ช่วงหนึ่งนาทีแรก ว่ามันเป็นโล่ขาวทุกคนเลยอะ
เขาตำรวจเขาก็ได้เหมือนผมนะคุณดนัยก็เพิ่งจะได้
นี่คือศัตรูมายับนะคะ
เมื่อคืนนี้แต่ได้ก็ไม่ไม่ได้ได้ครบได้หมดเหมือนอย่างเราใช่ไหมเขาก็เลือกเอาที่แล้วอ่า
ฉันจะตายแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ใช่
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้ววะ
สองคนนี้นะถามว่าเสียงชัดอย่างนี้ใคร
บุกเข้ามาในป้อมแบบนี้ก็ตุยเยสิครับคุณสตู
แล้วอุ๊มันต้องอัดเพราะอะไรมันบอกว่ามันอัดเพราะว่าเพื่อประกันตัวเองว่าตัวเองไม่ได้หลุดออกมา
อย่าเข้ามาในป้อมผม แล้วก็ศัตรูคือ
มันเป็นเรื่องของเขา
รัวๆเลยค่ะเอ้
คนที่พูดด้วยเนี่ย
ย
ชาติ
เกือบตายแล้ว
ชาติมันเออครับอ๋อแล้วมันรู้ว่าอุ๊อัดไหมก็ไม่รู้หรือไม่รู้แต่มันถ้าไม่งั้นสองคนมันมาเล่นใช่ไหมมันมาเล่น
ฉันเกือบตาย จะกลับป้อมก็ไม่ได้กลับศัตรูขึ้นมารัวๆเลยว่าจ้า
อ่าเพราะฉะนั้นผมเชื่อได้ว่ามีการ แต่อุ๊มันตั้งใจจะเคลียร์ตัวแต่ชาติเนี่ยถ้าชาติเนี่ยมันรับงานนะ
โอเคได้กลับป้อมแล้ว เราก็จะเดินไป
ยี่สิบ ห้าสิบเป็นเจ็ดสิบอะไรด้วยอย่างนี้นะผมตัวชาติมันก็ไม่ใช่
ตรงเลนกลางเหมือนเดิมนะแล้วเราก็จะตีป้อมแตกแหละ
ถูกไหมไม่ใช่ถึงมันจะรู้ตัวก็ต้องยอมช่วยมาได้
วิแก๊ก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 มาคนเดียวทำไมอะทำไมแก๊กมาคนเดียว
ชาติมันอาจจะไม่รู้ว่าอุ๊เขา
ปกติแก๊กมันเป็น support ไม่ใช่เหรอวะ
ถูกไหมแล้วพวกนี้ เคยเรียกมาสอบไหมที่มาผมสอบทำงานคุณก็นึกว่ารู้มาสอบคุณสอบแล้วเอามาในสำนวนเลย
ตึงตึงเออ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  โอ้โห พี่ เออ
โอเคใช่ป่ะอ่า
โจมตีไม่เข้าเลยอ่ะ
เอามีอะไรถามสิ
ศัตรูโจมตีฉันไม่เข้าเลย
เดี๋ยวส่งให้เลยเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้แล้วไอ้ที่เห็นแต่ตัวเห็นแต่เงาอะผมยังชี้หมด
อืมอืม
เครื่องบินน่ะเอาไปขยายผลดูคุณก็ไปคว้านตัวพวกนี้ซะได้มาคุณอย่างน้อยนะคุณก็ไปขยี้ต่อไป
ตึงเลยอ่ะเราอ่ะ แมตช์นี้คือตึงจัดค่ะยี่สิบเจ็ด
มันก็ต้อง ไหลออกมา
ช่วยเจ็ด แล้วก็เอาชนะแล้ว ว้าวทุกคน ชนะแล้ว
อกบ้านเพราะตอนเข้าไปข้างใน
โอ้เย่เดี๋ยวไปตาที่สองกัน
มันไอ้ตายมันเข้าไปคนเดียวไอ้นี่มันก็บอก
เดี๋ยวไปตาที่สองกันเลยค่ะ
มันก็ออกแค่นั้น
โอเคไปตาที่สอง
สอบสิแล้วการสอบเนี่ยเวลาสอบแยกสอบแต่ละปากเนี่ยถ้ามันให้การขัดแย้งกัน
จบจบจบ วิธีที่จะทำให้เราหาแมทได้เร็วที่สุด
ดูจากวิถีกระสุน
คือการพิมพ์ว่า
ผมพิสูจน์หลักฐานออกมามันก็ชัดแล้วมันก็เห็นได้ฟังได้แล้วว่าพยานปากนี้มีน้ำหนักรับฟังได้หรือไม่หรือพยานปากนี้
สวัสดี ดีฮา ฟู
ไอ้นี่แม่งโบ๊ะแน่หรือไอ้นี่เฮ้ย
โอเคพิมพ์ไปสวัสดีฮาฟู
มันพูดจริงเพราะมันสอดคล้องกันกับพยานอีกปากหนึ่งไอ้นี่มันไม่
โอเคเดี๋ยวตามไปตอนได้แมทเลยนะทุกคนเสียงอาจจะเบาไปอ่ะเอาไม่ต้องตัดละเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะเพราะเขาไม่อยากให้พอได้ยิน
ผมไม่อยากไปสอนในโรงเรียนสอนแล้วเดี๋ยวคนมามาเก่งเดี๋ยวมันไม่ดูวิชาพวกนี้มันมันก็เป็นวิชาส่วนตัวผมที่หลัง
อืมแค่นั้นแหละอืม เปิดหน้าหน่อยสิไม่ได้เปิด
ไป ยุคเถื่อนไม่มีแล้วเข้าใจไหมเออนะเพราะฉะนั้นเอาละสำนวนสำนวนนี้เชื่อ
อันก็คือ สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันจันทร์
ถ้าทำตรงไปตรงมาวันนี้ก็จบสรุปได้
สวัสดีตอนกลางวันคลิปเจ็ดนาทีโอ้
แต่
my god
ที่ต้องทำเพราะว่าอะไรมันมีเงิน
ไม่นะไอ have เอา
ก้อนถูกไหมแล้วมันเชื่อมโยงไปถึงนักการเมืองไทยอ่ะ
เฮลอันนะแกเล่นเฮลกีตาร์ค่ะแกเล่น
นะแล้วไปถึงใครไปถึงปฏิรูปผู้การ
carry สี่สิบหกแกไม่ควรเล่น carry
ใช่ไหม
โทษครับโทษครับ
นี่ไงประกาศตัวด้วยสนับสนุนอ่าถูกไหม
ฉันไม่อยากเล่น support อ่ะ
นักข่าวมันถึงเชื่ออีกผมถึงบอกไง ที่ผมบอกบอกไปอ่ะ
ฉันเล่นฉันเล่นแต่ carry เจ็ดสิบเจ็ดตามือห้าสิบ
สุดท้าย วันนี้ กฎหมายการเลือกตั้งมี
กอดแล้วนะ แต่คิกซี่เราค่ะ
ปปช
ช่างมัน
ละเว้น
เราไม่ได้ดูที่โลกค่ะ
การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
แต่ถ้าดูที่โลกอาจจะตึงก็ได้ โอ้ยแก โลกเราไม่ตึงอ่ะทุกคน คลิกซี่ skin skin แจกฟรี อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ skin สีฟ้า คือมันเป็นการทดลองทุกคนต้องเข้าใจเลยค่ะมันเป็นการทดลอง โอเค ตาฉันดูเก๋มากเลยเพราะฉันจ้องกล้องตัวเองอะจ้องหน้าตัวเอง โลกฟ้า บัตเตอร์ไฟโลม่วงตึงว่าไอชาโลขาวปกติ ปกติก็คือเทลโลม่วงเหมือนฉันเลยอะคนนั้นอะว่าอลิสโลฟ้าเหมือนกันไอชาว้าย ป้าซาเนซาเนซาเนแล้วก็ทัจิ ทีมนู้นมันตึงสองทีมเราตึงสาม น่าจะไหว ไปเดี๋ยวไปดูกันตอนได้ตอนเริ่มแมตช์กันเลยดีกว่า
แล้วคุณไพบูลย์ตอนแรกเคยบอกว่าไม่
โอเคเริ่มละ กว่าจะเริ่มอ่ะ
ไม่ได้อยู่ในสายการเมืองแบบเต็มตัวแต่ว่าวันนี้เหมือนลงเต็มตัวแล้ว
แล้วฉันไปกดอะไรของฉันเนี่ย เดินสิเฮ้ยเดินเดินพี่ เครื่องลอยตัวก็มีทำไมพี่ไม่ใช้
ขอคะแนนเสียงให้แม่หน่อยด้วยนะ
โอเคเอากล้องออกก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดเฮ้ยเออเออ
อ้อนกำลังอ้อนขอกำลังใจจากพี่น้องชาวปราจีน
โอเค เทลอานัส มันมาสามอ่ะ อลิสยา
เบอร์สี่คุณผู้ชม
ฉันลูก จีเอ็มนะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปรากฏไม่ใช่ลูก จี เอ็ม
ก็สรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกนิดนึงนะคะน้องก็บอกว่า
โอ้ยย่า
จริงๆแล้วคือไม่อยากให้แม่ลงสนามการเมืองแต่ต้องสานฝันให้พ่อให้สำเร็จนะคะเพราะว่าทางสจโต้งเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจะ
อย่าทำให้หนูกดนะแมวโกโจกด ปรากฏกลายร่างเป็นแมวโกโจ ไม่ก็ทุกคนเปิดมาก็คือ
ส่งภรรยา
อเลสอเลสตาย
ลง เลือกตั้ง สจ
อีอเลส
อบต ค่ะคุณผู้ชม
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวดใครและความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ
Come on
Hot Sealing ที่ป้องกันการปนเปื้อน
ว้า
เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เคล็ดลับเพื่อส่งมอบความอร่อย
ฉันจะตายแล้วเนี่ยฉันต้องซื้อของอันนั้นก่อน
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยข้นเหมือนคุณ
แล้วที่เขาบอกว่ามันจะมีคนถูกจับ นี่ครับลูกซองเนี่ยกล้อง
ฉันน่าจะเล่นอลิสนะฉันไม่น่าเล่นตัวนี้เลย
นะครับเก็บลูกซองเขาปล้นไปเนี่ยเขามีเนี่ยนะตามภูมิประกาศของ ดินปืน
ล่าสุดจะตายแล้ว
ถ้าคุณไม่ได้ยิงเองคุณอาจจะยืนอยู่ใกล้ๆตามภูมิกระจายที่เก็บที่เสื้อ
เปิดแมปมาคือจะตายแล้ว โอเคเดี๋ยวเพิ่มเลือดแล้วก็เดินไป
นะครับ
เดี๋ยวเจอกันตอนเดินนะคะแบบ
เขาไม่ยอม
ไปเลน เออซ้ายบนไม่ไหวจริงไปเลนซ้ายไม่ไหวจริง
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
คือ what the fuck โอ้โห นอนโชว์ตูด
พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ย ก็ไม่ยอมสั่ง
แสดงว่าไม่ใช่บอทตาเนี่ยไม่ใช่บอทถือว่าเล่นยาก
ต้องกลัวและ ผมพูด กับท่านว่าไม่มีใครกล้าสั่งกองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับ
แง่ทาจิจะตายอุตส่าห์อด อดลาดเลยอ่ะ
เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ เป็นแบบนี้มานานแล้วเพราะว่า
เอ้ย ทำหน้าที่เป็น คนลาดของทีม
บิ๊กก้อมนี่เขาเป็นคนตรงๆนะครับ แล้วก็ภูมิคุ้มกันเขาดี ทำไมท่านทราบไหม ว่าทำไมเขาแจ้งข้อกล่าวหาโกธรในวันนั้นเลย
เฮ้ยโดนดิ
ทั้งๆที่โกธรเป็นอดีตรัฐมนตรีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะ ทำไมตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่น แล้วไปแจ้งข้อหาเพิ่มว่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นะครับ มันต้องมีเหตุมีผลพนักงานสอบสวนหรือตำรวจที่ทำคดีเนี่ย เขาดู
ตา
ต้องส่งศพไปตรวจพิสูจน์รู้แล้ว
ซื้อของในร้านค้ารอดีกว่า
รู้แล้วว่า ศพสจโต้งโดนยิงด้วย กระสุนลูกปลา
เรา โอเค เราเกิดละ
คนที่ไม่มีความรู้ก็จะสงสัยว่าแล้วรู้ได้ไง
เราเกิดละเราเกิดละ เราเกิดแล้วทุกคน
มันทิ้งปลอกที่ปรากฏแล้วเป็นกระสุน
อื ม แม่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 
ลูกซองขนาดสิบสอง ยิงจากอาวุธปืน
บังเลนกลางเฮ้ย
ลูกซองห้านัดออโตเมติก
เฮ้ยเดินไปไหนอ๋อ
ยี่ห้อเดย่า
อือฮะอือฮะ
นะครับ ยี่ห้อเดย่า ชื่อทะเบียน
ไม่
เป็นของโกธร
ไอชาตึงอะเลเวลหก
อาวุธปืนเป็นของโกธรนะครับเป็นของโกธร แล้วตามบ้านโกธร
แล้วก็ตอนนี้
ภาพการยิงโกธรนอนที่ชั้นสอง และยิงจากข้างบนชั้นสอง
มันไม่มีใครโจมตีมังกรเลยอะทุกคนมันไม่มีใครโจมตีมังกรจริงๆหรอ
เพราะว่า กระสุนที่พลาดตกที่
มันจะไม่มีเลยอุ๊ยทาจิ
ซอโซ่มันลงที่พื้น ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
โอ้ my god
เขาก็ดู
ตาฉันเหลแล้ว
แสงดูมุมที่เข้าไปที่พื้น
จ้องกล้องตัวเองจนมองว่าตัวเองตาเหลทั้งๆที่ไม่ใช่จ้า
ชี้ไป
แค่จ้องจ้องตัวเอง
มันก็ไปข้างบน
อืมเดินไม่ได้
ในจุดที่โกธร
เดินไม่ได้เดินไม่ได้ อย่า อย่าวะ
ตำรวจเขามั่นใจว่าน่าจะโกธรยิงซะด้วยมั้ง
ไม่ได้ทำอะไรทีม ตาย
เขาถึงแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่า
เราควรปิดจบคลิปแค่นี้ไหมหรือเราควรกด
เขาไม่ได้แจ้งข้อหาจ้างวานฆ่า
ยอมแพ้ กดสิให้
แต่ไอ้มือปืนสองคนที่รับสารภาพว่ายิงนะ
อ๋อ อีกสิบกว่าวิก็จะก็ได้
มันไปยิงซ้ำกับคนที่ช่วยกันยิงก็ไม่รู้
โอเคศัตรูก็กำจัดไปแล้วอีก
นะครับ เขาก็เลยจับกุมทั้งหมด
เออมันช่างน่าเศร้า
ถ้าท่านดูภาพข่าว
เออ
นะครับ ท่านดูรองเท้าจะมีรองเท้าหนัง
อื
ถ้าซูมไปดีๆจะรู้ว่ารองเท้าหนังเนี่ยไม่ถอด
ม
ไม่ใช่รองเท้าขี้เกียจ ที่พวกเราใส่ นะครับ คู่ละ ขนาด เจ้าของบ้านจะขึ้นบ้านตัวเองยังถอดรองเท้าไว้ชั้นล่างเลย
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระชอบจัง
ขนาดเจ้าของบ้านนะครับ
My God.
ยังถอดรองเท้าไว้ชั้นล่างเลยวางหัว ฝาปูนศพเขาตก
อืมอืม
และไอ้พวกมือปืน
อืมขอปิดจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนคลิปมันจะนานเกิน
มันเป็นใคร มันถึงใส่รองเท้าขึ้นไปชั้นบนได้
ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย